ไปติดเกาะมัลดีฟไปนอนที่พักกลางน้ำไปใช้ชีวิตแบบ All Inclusive ตกคนละ สองหมื่น กว่าบาทก็ได้มาเจอบรรยากาศเลิศๆแบบนี้แล้วค่ะทุกคน และทริปนี้เรามาพักที่โรงแรม Centara Ras Fushi Resort and Spa Maldives ค่ะทุกคน ลงเครื่องบินแล้วนะคะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่โรงแรมมารอรับเรา แล้วก็พาเรานั่งเรือสปีดโบ๊ทมาที่โรงแรม จากสนามบินมาที่รีสอร์ทใช้เวลาประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า นาทีเท่านั้นก็มาถึงที่โรงแรมแล้ว ตามมาดูกันเลยจ้าว่าเรามาพัก สาม วัน สอง คืนที่นี่ เรามาทำกิจกรรมอะไรบ้าง มาถึงนะคะเราก็มาทานอาหารมื้อกลางวันกันก่อนเลย เพราะว่าเราใช้บริการแพ็กเกจ All Inclusive ค่ะ มีอาหารให้ครบทุกมื้อ มีเครื่องดื่มให้ทานด้วย แล้วก็สามารถไปนั่งชิลๆตรงวิวบาร์ด้วย และนี่ก็เป็นห้องพักกลางน้ำนะคะ มีอ่างวิวข้างหน้าด้วย บรรยากาศคือเลิศมาก ถ่ายรูปแบบเพลินมาก แล้วที่นี่สามารถลงเล่นน้ำจากหน้าห้องพักเราได้ด้วย สามารถยืมอุปกรณ์จากโรงแรมมาใช้ได้เลย แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ เขาก็จะมีโซนให้อาหารน้องปลาฉลามค่ะ ที่นี่คือแบบว่าปลาฉลามเยอะมาก แล้วก็บรรยากาศดีมาก เขาก็จะมีดนตรีสดให้เราฟังเพลินๆ พร้อมให้อาหารปลาด้วย แล้วก็ถ้าหากใครมาช่วงตรงกับกลางสัปดาห์ของโรงแรมนะคะ เขาก็จะมีจัดบริการค็อกเทล ลูกค้าทุกคนสามารถใช้บริการได้หมดเลย ไฮไลท์อันนี้คือเราชอบเลยละค่ะ เพราะว่าช่วงเย็นคือดูพระอาทิตย์ตกจากทะเลที่นี่ก็สวยมากไม่แพ้กัน แล้วก็ที่นี่ไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารไทยนะคะ ด้วยความที่นี่เป็นแบรนด์โรงแรมคนไทย อาหารไทยที่นี่คือรสชาติแบบบ้านเราเลย คือดีมาก ไม่คิดถึงอาหารไทยเลยค่ะ เพราะที่นี่มีให้บริการด้วย แล้วก็ห้องอาหารเช้าที่นี่ลายอาหารคือเยอะมากหลากหลายมาก มีทั้งเมนูอาหารไทย อาหารนานาชาติ แล้วก็เบเกอรี่ที่นี่ก็หลากหลายมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน ทานอาหารเช้าเสร็จแล้วก็ไปถ่ายรูปเล่นกันสักหน่อยตามรอบๆเกาะนะคะ ที่นี่นะคะก็จะมีพาบริการไปดู snorkeling ด้วย บริการเสริมนะคะ ก็สามารถจองกับทางโรงแรมได้เลย สามารถออกไปข้างนอกได้ หรือถ้าหากใครไม่ออกไปข้างนอกก็สามารถยืมอุปกรณ์ของโรงแรมมาดำที่หน้าหาดตามรอบๆของโรงแรมได้เลย เพราะที่นี่ก็มีปะการังมีปลาสวยงามเยอะเหมือนกันค่ะทุกคน และกิจกรรมอื่นๆเขาก็มีให้ยืมด้วยนะคะ พวกพายเรือคายักพายซับบอร์ดต่างๆ มีให้เลือกมากมายเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่มีสระทั้งหมดนะคะสองสระค่ะ ก็สามารถเลือกได้ว่าเราจะอยู่เล่นโซนไหนอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มาว่ายน้ำเล่นหน้าหาดอะไรเงี้ยค่ะ ได้ชิลๆเลย โดยส่วนตัวเราชอบที่นี่คือ vibe ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าสามารถทำกิจกรรมได้ภายในรีสอร์ทของเราได้อย่างเงี้ยค่ะ ได้หมดเลย game zone ตรงนี้ก็จะเป็นห้องแอร์สามารถใช้บริการได้ด้วยสปาเซนวารีที่บนเกาะนี้ก็มีให้บริการด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ therapist ที่นี่ก็เป็นคนไทยด้วยค่ะ สามารถมาใช้บริการเลือกแพ็กเกจที่เราชอบได้เลยจ้า การตกแต่งของที่นี่ก็จะแบบให้กลิ่นอายของความเป็นไทยเลยล่ะค่ะทุกคน ก็คือมาพักที่นี่ก็เหมือนแบบมาใช้บริการที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้ feel ประมาณนั้นเลย แล้วก็ therapist ที่นี่คือนวดดีมากๆ ช่วงเย็นนะคะ อีกจุดหนึ่งที่เราอยากแนะนำเลยคือโซนวิวบาร์ค่ะ ที่นี่นะคะสามารถมาใช้บริการได้ทั้งเครื่องดื่มหรือ afternoon tea เขาก็จะมีให้บริการทุกวันตามเวลาตารางของเขาเลย สามารถมาใช้บริการได้ และเนี่ยค่ะก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆของเกาะเราที่เราได้มาพัก สาม วัน สอง คืนของที่นี่นะคะ บอกเลยว่าดีมากแล้วก็โดยส่วนตัวเราชอบมากเลยล่ะค่ะ ที่โรงแรมนี้จะรับนักท่องเที่ยวอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะคะทุกคน แล้วก็ราคา all inclusive สองหมื่น กว่าบาท สาม วัน สอง คืน จะยังไม่รวมตั๋วเครื่องบิน หากใครสนใจลองกดจองในเว็บของโรงแรมได้เลยจ้า